ความเดิมจากคลิปที่แล้วที่เราได้ทำการสอนเติม game pass ไป ก็มีคุณลูกค้าคอมเมนต์มาว่าสอนเติม Roblox ไอ ดี Pass หน่อยครับ งั้นก็ได้เลย โดยอันดับแรกก็สมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบเว็บไซต์ให้เรียบร้อย แล้วก็อย่าลืมทำการไปเติมเงินด้วยล่ะ ซึ่งช่องทางเติมเงินก็จะมี สอง แบบซองอั่งเปา TrueMoney Wallet กับสลิปธนาคารนั่นเองแอดมินก็ได้เติมมาเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว
สำหรับใครที่เติมไม่เป็นคลิปสอนเติมอยู่ใต้ล่างคลิปนะจ๊ะ
โดยวิธีการเติมนั้นง่ายแสนง่าย อันดับแรกให้ไปที่ดูสินค้าและบริการ จากนั้นเลื่อนลงมาหาคำว่าบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ได้เลยจิ้มเข้าไป จากนั้นก็จะมี Robux แพ็คต่างๆ ให้เราได้เติม ซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่าเจ้า Robux ธรรมดาเนี่ยที่แบบว่าเขียนว่าเติมได้ไม่อั้น สามารถเติมได้ไม่อั้น แล้วก็เติมไวกว่า Robux ที่เป็นพรีเมียมสำหรับ Robux พรีเมียมเนี่ยจะเติมได้เดือนละครั้ง และใช้เวลาในการเติมที่นานกว่านั่นเอง เพื่อนๆก็มาเลือกดูว่าสนใจแพ็คไหนที่จะซื้อ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนเติมก็คือ เราควรที่จะผูกเมลไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ไปที่ Security จากนั้นก็ให้ทำการเปิด Authentication App ตรงนี้ แล้วก็ไปเอาเลขจากอีเมลมาใส่ แล้วกด Verify จะขึ้นแบบนี้ให้ทำการกดมาที่ตรงนี้ แต่ถ้าเป็นในมือถือมันก็จะขึ้น key มาให้เราคัดลอกเลยนั่นเองแบบนี้ แล้วเราก็เซฟ key นี้ไว้ใช้งานได้เลย กดคัดลอก key แล้วก็เซฟเก็บไว้ในแอปโน้ตต่างๆนั่นเอง ต่อมาให้เราไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วพิมพ์ว่า ทู เอฟ เอ Live แล้วก็ไปที่ลิงก์แรก ลิงก์นี้เลย เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิป จากนั้นก็เอา key ที่เราคัดลอกจากรหัสมากดวาง แล้วกด Submit แล้วก็จะได้โค้ดเป็นโค้ด สอง ชั้นไว้เข้า ไอ ดี ตรงนี้ แล้วก็กลับมาที่หน้า Roblox วางโค้ด สอง ชั้น กด Verify หากใครงงอยากดูคลิปสอนเต็มๆ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป กลับมาที่เว็บร้าน เราก็มาเลือกซื้อแพ็คกันเลย ซึ่งเราก็จะเติมเป็นแพ็คแปดร้อย Robux ราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนั่นเอง เราก็กดคำว่าซื้อสินค้าไปได้เลย จากนั้นก็จะมีช่องให้เรากรอกชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่าน อันดับแรกช่องแรกให้ทำการกรอกชื่อผู้ใช้งานก็เป็นชื่อผู้ใช้งานใน Roblox ของเรานั่นเอง ช่องล่างก็เป็นรหัสผ่านใน Roblox ของเรา จากนั้นก็ใส่ key ที่เราเซฟไว้โน้ตได้เลย อย่าลืมตรวจสอบให้ถูกต้องว่าเราใส่ชื่อถูกรหัสผ่านถูกด้วยนะ ก่อนสั่งซื้อเราควรอ่านคำแนะนำให้เรียบร้อย Robux เพื่อความรวดเร็วกรุณากรอก key หลังจากกดสั่งเสร็จแคปหน้าออเดอร์และส่งให้แอดมินผ่านแชทเพจด้วยนะคะ เมื่อเรากรอกอะไรเสร็จเรียบร้อยให้ทำการกดตกลงซื้อเลย แล้วก็จะเด้งมาหน้านี้ให้ทำการกดแคปหน้าจอปึ้ง เราแคปหน้าจอการเติมแล้วให้เราทำการทักหาเพจร้าน วิธีง่ายๆ ไปที่หน้าเว็บกดตรงรูปโลโก้นี้ กลับมาที่หน้าหลักของเว็บเลื่อนลงมาด้านล่าง จะมีเพจร้านอยู่ตรงนี้กดเข้าไปได้เลย เราก็ทักหาแอดมินเลยครับ สวัสดีครับ ผมซื้อ Robux ไอ ดี Pass ไป แล้วก็แจ้งชื่อในเกม ชื่อในเกมที่ซื้อแล้วก็ตึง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 อย่างนี้ แล้วก็แนบรูปที่เราแคปหน้าจอตอนสั่งซื้อให้แอดมินแบบนี้แชทอัตโนมัติมันดัน ขอดันใหม่แอดมินจะได้ไม่ต้องเลื่อนเยอะ ถามว่าทำไมเติมในเว็บยังต้องไปทักเพจอีก เพราะว่าบางทีเนี่ย Roblox มีสิ่งที่เรียกว่าระบบความปลอดภัย พนักงานเนี่ยจะเข้าไปเติมไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเจ้าของ ไอ ดี ไม่ได้เป็นคนกดยืนยันผ่านแอป Roblox ในมือถือ เพื่อนๆไม่งงใช่ไหม <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวแอดมินเขาจะบอกเอง แต่ถ้าไม่ติดอะไรเราก็จะรอรับ Robux ได้เลย อ่า แล้วตอนนี้แอดมินก็ตอบกลับมาแล้วนะว่าแอดมินขออนุญาตแจ้งข้อมูลให้ทีมงานสักครู่นะ แจ้งให้เรียบร้อยหากติดปัญหาอะไรแอดมินจะนำมาแจ้งให้คุณลูกค้านะครับโดยระหว่างที่เติมเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเล่นรอได้ปกติเลยนะ ซึ่งระยะในการเติมเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าลูกค้ากดมาช่วงไหน ถ้าเกิดว่ากดมาตอนที่สต็อกหมดพอดีก็อาจจะรอนานนิดนึง ก็ หนึ่งถึงสาม วัน แต่ว่าเร็วสุดๆเนี่ย สิบ นาทีก็ได้แล้วครับ และเมื่อผมมาส่องดูอีกทีก็ขึ้นว่ากำลังทำรายการแล้ว แต่ทว่าก็ได้เกิดเหตุการณ์ ระบบความปลอดภัยของ Roblox ทำงานใน ไอ ดี ผมซึ่งแอดมิน Bubble Shop ก็ส่งมาแบบนี้ ให้เราทำการเลือกสาม map ที่เล่นล่าสุดใน เจ็ด วัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นกรณีตัวอย่างที่ดีเลย เดี๋ยวจะสอนดูด้วยนะว่า map ที่เล่นล่าสุดใน เจ็ด วันดูยังไง
มาที่หน้า Roblox นะคะผมแล้วเลื่อนหาตรงหัวข้อคำว่า continue ตรงนี้เลย แล้วก็กดคำว่า see all นะคะปึ้งเนี่ยมันก็จะขึ้นประวัติการเล่น map ของเรามานะ
แล้วเราก็บอกแอดมินเลยว่ามี map ไหน เราจะนับเป็นตัวเลขก็ได้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หรือเราจะขีดแบบที่ผมทำให้ดูก็ได้ แล้วก็ส่งไปเลยให้แอดมิน ต่อมาจะเป็นวิธีการเช็คสถานะออเดอร์ของเรา มาที่รูปโปรไฟล์กดข้อมูลส่วนตัวนะ แล้วกดที่เมนูทั้งหมดนะคะ กดคำว่า Q Robux ไอ ดี Pass ตรงนี้เลย นี่ครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยสำเร็จ ทีนี้เราก็ไปเช็คในรหัสนะครับว่ามี Robux เข้ามาจริงหรือไม่ ตรง currency ตรงนี้นะครับทุกคนมีเข้ามา แปดร้อยแปดสิบ Robux ถามว่าทำไมผมไม่ แปดร้อย โลได้แถมนะครับ เพราะว่าผมมี Robux พรีเมียมนะครับ มันก็เลยได้แถมนั่นเองนะทุกคนเอาจริงนะครับ ถ้าทำตามถูกขั้นตอนยังไง ได้แน่นอนครับ ฝาก Bubble Shop ด้วยนะครับ